สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวตอนสวยนำนุชเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นุชเฮ็ดผัดผัดวุ้นเส้นเด้อพี่น้องผัดวุ้นเส้นใส่เครื่องทะเลหลายอย่างใส่เห็ดใส่วุ้นเส้นใส่ปลาหมึกใส่กุ้งเด้อพี่น้องแล้วก็ใส่ซีนเนาะพี่น้องเนาะมามามากินนำกันพี่น้องมาเด้อมากินข้าวสวยนำกันเด้อมาทุกผู้ทุกคนเด้ออากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องทุกคู่ทุกคนพี่ป้าน้าอาที่น่าฮักมากินข้าวกับนุชเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเบิดสุคู่สุคนหั่นล่ะพี่น้องฮักกันแพงกันดีกันสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นุชบ่นุชบ่เน้นผักเด้อพี่น้องวุ้นเส้นเด้อพี่น้องนุชผัดใส่เนยพี่น้องมักมาละแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อแม่มอนมากินข้าวกับลูกเด้อแม่เด้อคิดฮอดเจ้าเด้อแม่เด้ออีกบ่โดนสิเจอกันเนาะแม่เนาะอากาศร้อนอืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีเด้ อากาศร้อนแบบนี้ไปกินกะแล่มเนาะพี่น้อง อยู่เซเว่นเส้นเนาะคือสิแซ่บ คือสิมีแฮง ไปนั่งกินกะแล่มเย็นๆ ตาแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง พี่น้องลองไปกินลองเบิ่งดู ง่ายแต่แซ่บ นุชทุบกระเทียม หมักเผ็ดดิบ แล้วก็คั่วใส่เนยพี่น้องเอาเนยใส่แล้วก็คั่วหมักเผ็ดแล้วก็ กระเทียมพี่น้องแล้วเอา เอาเห็ดลงมานั่นน่ะแล้ว ปรุงรสว่านุชใส่แต่ซอสหอยแม็กซีอิ๊วแม็กกี้ น้ำตาลนะพี่น้อง จังซี่แซ่บเลย ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยพี่น้องใส่เนย หอมแซ่บ คั่วเครื่องหอมๆแล้วก็เอาเห็ดลง กาเห็ดสุกแล้วก็ เอาปลาหมึกลงก่อนเนาะพี่น้องปลาหมึกเพราะว่ามันอันนั้นมันขาวเด้อปลาหมึก ปลาหมึกลงกาสุกแล้วเอาเห็ดลงพี่น้อง เห็ดเข็มเห็ดหยังนั่นล่ะ เอาเห็ดลงแล้วก็ เอาเส้นเส้นร่อนลงเนาะเส้นวุ้นเส้นนั่นแหละเอาวุ้นเส้นลง กาสุกแล้วก็เอาอัน กุ้งลง แซ่บอีหลีพี่น้องบ่ได้ตัว นึกก็คิดว่าสิบ่แซ่บปานนี้ ฮักแซ่บแซ่บ อาหารจานเดียวนะพี่น้อง บ่แม่นอาหารจานเด็ดเด้อ <laughs> อืม แซ่บแซ่บ พี่นุชก็เชียร์ผัดกะเพราเชียร์ผัดกะเพราโอ้ยย่าละเป็นผัดวุ้นเส้นเนาะเพราะมีวุ้นเส้นเหลือสงกรานต์สิไปลิ้นกับแม่หมอนเนาะพี่น้องสิไปสมมาเพิ่นแล้วก็สิพาเพิ่นไปเที่ยวปลาหมึกลูกชายย่างไกลไปไกลมาอยู่ลูกชายล่านุชเด้อพี่น้องอืมหนูใส่เนื้อเนื้อพร้อมเนื้อวัวแหละพี่น้องพี่น้อง <laughs> คำใหญ่ๆโตๆหูดังปึ้งตาสวดเด้อพี่น้องเบิ่งข้างนอกแดดแดดเป็นตาตายตากเครื่องจนกรอบก่อนพี่น้องจนกรอบพอมันแห้งลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าบ่แซ่บมาให้นู่นเลยเลยแซ่บอีหลีท่านผู้ใดบ่มักเนยก็ใส่น้ำมันก็ได้เนาะพี่น้อง พี่น้องเชื่อนุชบ่ นุชกินมากนี่บ่ขม บ่ได้ตัวบ่ขมอีหลี ตะกี้นุชกินบ่ได้เลยเด้แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่ขมแม้แต่น้อยเดียว บ่ได้ตัว เฮ็ดเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นุชลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชเด้อพี่น้องเด้อขอเป็นกำลังอกกำลังใจให้แน่ ก็ผู้ใดที่กดไลค์กดติดตามให้ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย